ครับ วันนี้ตื่นแต่เช้า สวัสดีครับเร็ว <laughs> มาส่งครับ ส่งพ่อเฒ่านะครับ ไปหาหน่อไม้กระแสนนะครับ ไม้ไร่นะครับ อยู่เทิงภูลังกา เบิ่งโลด เบิ่งถนนโลด พุ้นนะ เบ้ย เอารถเก๋งมาคักปานหยัง <laughs> ปีนเขา สวยงามบ่ งามบ่ งาม โอ้ย มาหาหน่อไม้ครับ แกงเช้าครับผม บรรยากาศสุดยอดเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งครับ บรรยากาศ โอ้ย เบิ่งลงเขาโลด สุดยอด ถนนสุดยอดเลย บ่ต้องห่วง <laughs> เฮ้ย งามบ่
งาม
โอ้ย งาม
จะไปเบิ่งหยัง มันจะไปเบิ่งหยัง
เบิ่งหยัง กลับบ้าน
ฮะ
กลับบ้านครับ เอากลับบ้านแหละ โอ้
ต้นไม้อะ
สุดยอดถนนหนทางครับพี่น้อง พี่การ นอนซะกะตื่นดอก <laughs> ตีนภูเบิ่งแต่ป่ายาง แกนเติร์ด ครับ พาลูกชายกลับบ้านแล้ว แต่รอชมตอนมีหน่อไม้นะครับผม สิได้หลายบ่นะครับ ผมบ่กล้าขึ้นไปหาครับ ผมย้านหลงครับ ภูลังกาเนี่ย คนเคยหลงหลายนะครับผม ครับ เย็นบ่ เย็น งามบ่ ป่ายางหลายหลาย ป่ายางหลายขนาดครับ แน่นเบิดเลย ป่ายาง เต็มเลย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บาย ไปแล้วครับผม